กลิ่นของแกงส้ม ที่ฟุ้งไปทั่วบ้าน เป็นเมนูที่บอกให้คนในบ้านรู้ว่า ผมกลับมาแล้ว ปลาสดๆที่หาได้ไม่ยาก เพราะชุมชนของเรามีหน้าบ้านเป็นทะเล บวกเข้ากับเครื่องแกงใต้รสจัดไม่เหมือนที่อื่น ทำให้ครัวในวันที่ผมกลับบ้าน ดูจะวุ่นวายกว่าปกติ แม่จะใช้ปลาที่สดที่สุด ของดีที่สุด และต้องอร่อยที่สุด เพื่อให้ทุกครั้งที่ผมกลับบ้าน เกิดความประทับใจอยู่เสมอ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นั้น เป็นเสียงเครื่องเรือที่ดังสวนกันในท้องทะเลช่วงมรสุม นั่นเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของปีที่สร้างสีสัน ให้กับท้องทะเลอันดามันหน้าบ้านผม กลิ่นที่โชยฟุ้งไปทั่วทั้งชายหาด บอกพวกเราว่า หน้าเคยมาถึงแล้ว เคยที่คนบ้านเราเรียกกันติดปาก หรือภาษากลางเรียกกันว่ากะปิ นี่เป็นของดีของท้ายเหมือง มันอาจเป็นเพียงแค่วัตถุดิบหนึ่ง ของเครื่องปรุงอาหารในครัว แต่เรื่องราวของเคยที่ผมจะเล่านั้น เมื่อก่อน ผมก็เคยมองว่า มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาที่แม่เอาใส่ไว้ในตู้เย็น แต่พอเริ่มโตขึ้น ก็ได้รู้ว่า ฤดูกาลหนึ่งของปี ที่วิถีของชาวประมงดูจะคึกคืนเป็นพิเศษ บ้านเรานอกจากจะมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นคือ ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลอันดามันในวันนี้ ยังคงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงอาชีพของคนอีกหลายร้อยคน กุ้งตัวเล็กที่จับกลุ่มรวมตัวกันเป็นขโยงใหญ่ ไหลไปตามคลื่นทะเลสีฟ้า บอกพวกเราว่า เคยขึ้นแล้ว บางคนก็สังเกตจากท้องฟ้าสีแดงส้ม ที่เป็นสัญลักษณ์บอกตามวิถีของชาวเล ที่รู้กันว่าเมื่อฟ้าสาง เราต้องออกไปลุนเคย เคยท้ายเหมือง หรือที่เขาเรียกกันว่ากะปิ เป็นของดีที่เราคนพังงารู้จักกันดี กลิ่นที่หอมฟุ้ง เมื่อเราปรุงอาหาร
เริ่มมีกลิ่นหอม
รสชาติที่เข้มข้น เพราะหลายคนอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกัน นอกจากรสชาติ สี และกลิ่น ผมว่าหลายคนจะต้องลองมาดูกรรมวิธีการผลิตที่ยังคงรักษาไว้ ตามครรลองของชาวประมงจากรุ่นสู่รุ่น มันสร้างเสน่ห์มากกว่ารสชาติของตัวกะปิเอง ซึ่งการลุนเคยก็ใช่ว่าจะทำได้ทุกวันหรือทั้งปี แต่มันมีหยาม หยามในที่นี้ที่ทุกคนเข้าใจคำว่าฤดู ก็คือการเข็นขึ้นมา ซึ่งคนที่มีเรือหรือจับกลุ่มกัน ก็จะเอาเรือออกไปลากขึ้นมาครั้งละหลายตันเลยทีเดียว แต่สำหรับบางคนที่มีทรัพยากรจำกัด ก็จะใช้วิธีการช้อนขึ้นมาโดยเอาปากสวะ ที่มีไม้ขนาบรำตัว กับผ้าขาวตาข่าย ลากขึ้นมาจากท้องทะเล แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของกระบวนการทั้งหมด เพราะยังต้องเอามาทำความสะอาด นำมาตาก และต้องเฝ้าดูกันเป็นวันๆ ก่อนจะนำไปตำหรือบดเพื่อบรรจุออกจำหน่ายภายใต้ชื่อของเคยท้ายเหมือง นั่นถือเป็นการการันตีถึงชื่อเสียง ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ มันมายังไง ใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องรอฤดูกาลไหน สังเกตท้องฟ้ายังไง และผมว่าคุณค่าของมันได้เกิดขึ้นแล้ว ตอนที่เราได้ฟังเรื่องราวนี้ และนี่แหละ มันคือเสน่ห์ของบ้านเรา มันเป็นของร้อยของชุมชนของเรา และผมอยากจะบอกว่ามันเป็นของดีบ้านฉัน